นะครับ ภาพบรรยากาศในมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ฮะอยู่ในช่องโจเจ้า Channel คือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับ มื้อนี้ครับ เจ้าของเพิ่นให้เอา รถมาอัดเฟืองนะครับ รถอัดเฟืองนะครับ กำลังเริ่มมาอัดนะครับ นี่ครับ พวกงัว กันยืนถ่าครับนั่งถ่าอยู่ในคอกนะครับ แล้วกันยืนถ่านอนถ่าในคอกนะครับ พามื้อนี้มาเบิ่งรถอัดเฟืองครับ อัดไว้ให้งัวกินนะครับ ใส่รถไถนะครับ ในการอัดนะครับ เพิ่นอัดได้หลายหน้านะครับ พอดีย่างออกมาพ้อพอดีครับ เขากำลังอัดนะครับ ก็เลยได้มาถ่ายพี่น้องได้เบิ่งครับ อัดเฟืองแล้วก็สิได้ปล่อยงัวออกไปนะครับ นะครับ อัดก้อนใหญ่อยู่นะครับคันนี้ครับ นะครับมาเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็นี่นะครับ เจ้าของเพิ่นว่าประมาณ1,000กว่าก้อนนะครับ ถึงสิพอนะครับ หน้านี้เพิ่นสิอัดจัก200กว่าก้อนนะครับ หน้านี้ แต่บ่ฮู้สิฮอดหรือบ่นะครับ นะฮะ งัวก็ยืนพากันยืนท่านะครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิเอาหญ้ามาให้แล้วครับ เอาข้าวโพดบดนะครับมาให้ แต่ตอนนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ เขามาอัดเฟืองนะครับ รถอัดเฟืองนะครับ อัดก้อนใหญ่เติบอยู่นะครับ ยาวเมตร 20นะครับ ความยาวของก้อนเฟืองนะครับ นี่นะฮะ งัวน้อยก็เห็นก้อนเฟืองก็พากันอยากนะครับ อัดไว้ถ้าให้งัวกินนะครับ สำหรับเฟือง เจ้าของเพิ่นก็ไปขนอยู่ครับ เอารถไถไปขนอยู่นะครับ สำหรับอีกนาหนึ่งครับ เพิ่นไปซื้อเขาไว้นะครับ ไว้ถ้าให้งัวกินโดยเฉพาะนะครับ นะครับ ภาพบรรยากาศในมื้อนี้นะครับ ก้อนใหญ่เติบนะครับ หนักนำนะครับ เพราะว่าเป็นข้าว 105นะครับ บรรยากาศถือว่าเย็นดีนะครับมื้อนี้ครับ เอาภาพบรรยากาศนะครับ ในรถอัดเฟืองมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ ครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะฮะกด Subscribe เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิได้ชมคลิปใหม่ๆของทางช่องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ